วัฒนธรรมขึ้นชื่อ เลื่องลือถิ่นลาวเวียง เน้นเศรษฐกิจพอเพียง เต็มเปี่ยมด้วยน้ำใจ คลองสวยน้ำใส มีถนนคงมาลัย ชาวไผ่ขวางก้าวไกล ร่วมใจพัฒนาของตำบลไผ่ขวาง ชื่อไผ่ขวางนั้นมาจากสมัยก่อน พื้นที่แถบนี้มีต้นไผ่เป็นจำนวนมาก ขึ้นตัดขวางทางเดิน จึงเรียกชื่อตามชนิดต้นไม้ ประชาชนที่อาศัยอยู่ มีทั้งชุมชนดั้งเดิม และชุมชนที่อพยพมาจากเมืองเวียงจันทร์ มีประเพณีที่สำคัญของท้องถิ่น คือ ประเพณีศาสตร์ลาว ที่จะจัดขึ้นในสิ้นเดือนเก้าและกลางเดือนสิบของทุกปี เนื้อที่ ยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ไร่ จำนวนประชากร แปดพันแปดสิบ คน จำนวน สามพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ครัวเรือน อาชีพหลักคือ อาชีพเกษตรกรรม วิสัยทัศน์ขององค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ขวาง ที่ว่า ตำบลไผ่ขวางน่าอยู่ แหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณี พัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี ภายใต้วิถีชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง
ฝ่ายแผนงานและงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ขวางนะคะ จะมีภารกิจหลักๆที่เกี่ยวกับการบริหารงบประมาณด้วยกันสองส่วน ก็ได้แก่การจัดทำแผนและการจัดทำงบประมาณนะคะนโยบายมาจากท่านนายกแล้วก็ท่านปลัดนะคะ ที่ต้องการจะให้มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพชีวิตตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งถึงสูงวัย แล้วก็ต้องการที่จะตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชน โดยข้อมูลในการจัดทำแผนเนี่ยเราจะได้ทั้งข้อมูลที่เป็นปฐมภูมิแล้วก็ทุติยภูมิค่ะ แล้วก็จากเอกสารจากข้อมูลจากจปท.จากปชช.สองค ส่วนแนวทางในการพัฒนาเนี่ยเราจะได้มาจากการวิเคราะห์ สวอต ในการวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งโอกาสแล้วก็อุปสรรค ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลหรือว่าการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยเดิมเราจะใช้ความชำนาญของเจ้าหน้าที่ในการสังเกตหรือว่าในการกำหนดทิศทางแล้วก็ในการประมวลผลเป็นหลัก แต่เมื่อเราได้ข้อมูลของ ซี ไอ เอ มาแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำข้อมูลนี้มาใช้ประกอบในการวิเคราะห์ สวอต ในการวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งได้อย่างใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุด แล้วก็นำมาใช้ในการวางทิศทางของแผนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับในการบริหารงานขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ซึ่งปลัดในฐานะเจ้าหน้าที่งบประมาณนะครับ ซึ่งจะต้อง แปลงนโยบายของผู้บริหารนะครับจากวิสัยทัศน์จากแผนไปสู่การปฏิบัติ การใช้งบประมาณเนี่ย จะต้องไปผ่านความเห็นชอบจากสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ซึ่งในการทำงานขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยนะครับเป็นการทำงานภายใต้ตัวแทนว่าสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ดังนั้นเนี่ยในการนำเสนองบประมาณของปลัดในฐานะเจ้าหน้าที่งบประมาณเนี่ยจะต้องนำร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเนี่ยเสนอต่อ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทำงานขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยไม่ได้ทำงานเฉพาะเรื่องโครงสร้างพื้นฐานอย่างเดียว จะต้องทำงานให้ครอบคลุมภารกิจตามอำนาจหน้าที่นะครับ ตั้งแต่ในเรื่องของคุณภาพชีวิต การศึกษา ในเรื่องของการดูแลในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตความปลอดภัยต่างๆนะครับ เราจะต้องดำเนินการในการทำงานให้รอบด้านนะครับ เพื่อที่จะทำให้ ประชาชนเนี่ยได้มีความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ ภายใต้ของสิ่งแวดล้อมที่ดีด้วย ดังนั้นในการนำเสนองบประมาณ ผ่านสภาเนี่ยส่วนใหญ่สมาชิกสภาเนี่ยก็จะเห็นเฉพาะเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเป็นหลักนะครับ จะมองไม่เห็นถึงสภาพปัญหาความต้องการด้านอื่นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของคุณภาพชีวิต เรื่องของ อาชีพ เรื่องของรายได้ของพี่น้องประชาชนจำเป็นที่ต้องมีข้อมูลให้สมาชิกเนี่ยได้เห็น ซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับ การที่สำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอจังหวัดเนี่ยเข้ามานำเสนอในเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐาน ที่เป็นข้อมูลสารสนเทศในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยนะครับ ซึ่งข้อมูลพื้นฐานมาจากข้อมูลจวทกับข้อมูลกชทสงค ประกอบกับข้อมูลที่เป็นปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับก็ก็จะเป็นข้อมูลที่ชี้ให้เห็นถึงสภาพปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชน นะครับ ว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเราเนี่ยประสบปัญหาเรื่องอาชีพ เรื่องรายได้ มีความยากจนขนาดไหน นะครับ ความเป็นอยู่ยังไงนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ การที่เราได้ข้อมูลที่ให้กับ สภาได้รับทราบว่าตำบลเราขาดแคลนเรื่องอะไร ดังนั้นในการนำเสนอข้อมูลให้กับสภานะครับ ที่จะให้ใช้งบประมาณนะครับ ให้ครอบคลุมทุกด้านเนี่ยนะครับ ปลัดในฐานะของเจ้าที่งบประมาณเนี่ยก็จะได้นำเสนอข้อบัญญัตินะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย โครงการนะครับ ที่ครอบคลุมตั้งแต่เรื่องของอาชีพ เรื่องของรายได้ เรื่องของความเป็นอยู่ ตลอดถึงโครงสร้างพื้นฐานนะครับ เพื่อที่จะให้สภาเนี่ยได้พิจารณาให้ความเห็นชอบงบประมาณนะครับ เมื่อสภาให้ความเห็นชอบงบประมาณแล้วเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะทำให้สภาเนี่ยสามารถที่จะทำให้ข้อบัญญัติงบประมาณของเราเนี่ยครอบคลุมในปัญหาที่ชาวบ้านเขาประสบอยู่ นอกจากการนำชี้ข้อมูลให้กับสภาแล้วเนี่ยนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยก็ยังมีหน้าที่นะครับทำงานภายใต้เครือข่ายการทำงาน ที่รอบด้านมากยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากเรามีกองสาธารณสุขกองการศึกษา นะครับกองช่าง นะครับแม้กระทั่งในเรื่องของสำนักปลัดนะครับซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวกับการส่งเสริมอาชีพนะครับการส่งเสริมคุณภาพชีวิตการดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนข้อมูลเหล่านี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลที่ทำให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับนำไปเป็นข้อมูลพื้นฐานในการประกอบการทำงาน ประกอบการชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงสภาพปัญหาความต้องการที่เขามีอยู่เพื่อที่จะประสานการทำงาน กับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อให้ตำบลเนี่ยประสบผลสำเร็จในการแก้ไขปัญหาของประชาชนได้อย่างถูกต้องกับปัญหา ชี้เป้าได้ตรงจุดนะครับทำให้การทำงานของเราเนี่ยเกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
กระผม ในฐานะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ขวาง ซึ่งเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะปัญหาความต้องการที่พี่น้องประชาชน ในส่วนการบริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ขวางนั้น ก็เพื่อให้บรรลุผลเป้าหมายและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ ในการที่บริหารนั้น ผู้บริหารจะต้องมีฐานข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วน ซึ่งจะสะท้อนให้รู้ว่าพื้นที่ของตำบลเรานั้นมีความต้องการที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร จากการที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุพรรณบุรี ได้แนะนำข้อมูลเพื่อเป็นการพัฒนา ชนบทให้แก่ข้อมูลจปทและกชชสองคเข้ามาดำเนินการในรูปแบบของระบบ ข้อมูลสารสนเทศ โดยเป็นข้อมูลที่เป็นพื้นฐานที่แสดงถึงปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ได้นำข้อมูลดังกล่าว ไปนำเสนอให้กับพี่น้องประชาชน โดยจัดเวทีประชาคมหมู่บ้านและตำบล เพื่อให้ชาวบ้านได้รับรู้รับทราบปัญหาที่แท้จริง ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ขวาง ได้นำข้อมูลดังกล่าว ไปใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการทำวิสัยทัศน์กำหนดยุทธศาสตร์ในการพัฒนาเพื่อให้บรรลุเป็นการแก้ไขปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง
พันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เราได้จัดเก็บข้อมูลจปทและกชชสองคนำข้อมูล มาวิเคราะห์ด้วยโปรแกรม ซี ไอ เอ แล้วพบว่านะครับปัญหาอันดับหนึ่งคือปัญหาความยากจน ปัญหาอันดับสองคือการบริหารจัดการชุมชน ที่เราได้ทราบข้อมูลปัญหาแล้วนะครับ อันดับหนึ่งคือปัญหาความยากจน ซึ่งมาจากกลุ่มเปราะบางและผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ดังนั้นนะครับเราจึงร่วมมือกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ขวางนะครับ ในการจัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุ เพื่อส่งเสริมอาชีพให้ผู้สูงอายุ มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยในปีนี้นะครับเราได้รับงบประมาณจากกรมการพัฒนาชุมชน ในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ การจักสานให้กลุ่มผู้สูงอายุนะครับ ในการส่งเสริมอาชีพ ซึ่งหลังจากดำเนิน การโครงการนี้แล้วนะครับ ก็พบว่านะครับผู้สูงอายุนะครับที่ อยู่ในกลุ่มโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ ได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นคนละ สองพัน บาทต่อเดือน ดังนั้นเราจึงได้บรรจุโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุ ไว้ในแผนชุมชน แผนตำบล และแผนพัฒนา สี่ ปีของอบตนะครับ เพื่อสร้าง ความยั่งยืนให้กับกลุ่มสมาชิกต่อไป นอกจากนี้นะครับเรายังมีการส่งเสริมการปลูกผัก ถนนกินได้ตามพระปณิธานนะครับของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ที่ถนนคงมาลัยนะครับ ตอนนี้เราได้ดำเนินการปลูกไปแล้วนะครับ สิบ ชนิด เช่นนะครับ กะเพราพริก กล้วย มะเขือ แค น้อยหน่า ตะไคร้ โหระพา ข่า เป็นต้นนะครับ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้ยั่งยืนต่อไปครับ